นั่น
อีหยังหมกฮวกบ่คือจั่งใด
หึ หมกอัน
แล้วเขาใบทิ้งไข่ห่อ
ไฮยีน่า
ว่ามาให้
ใบทิ้งไข่ห่อ
ปาดโถ
โอ้ย
ให้มันหอม
แล้ว มันจะหอม
อืม
เอามันหนาว
อย่างมันจะไหม้ไปเบิดเลยนะ
บ่แม่นมันหนาวบ่มันคือห่ม
หอมหอม
โอ้หม อย่าแย่งคักแย่งทั้งข้าง
ว่าสิแย่งเบิ่งตัวมันสุกก่อนโอ้ยสุกคัก
โอ้ย
นี่แหละมันจะช้ำๆมันจะบ่แห้ง
เอาให้เปิดบ่ได้ให้ซิมเอาเรียบร้อยแล้วบัดเป็นจังได
ถ้าอีกคลิปที่มันสิเบิดเครื่องตัว
เป็นจังได เอ้ย
เบิดไปขาหนึ่ง
อ้าว ก้อยมันมีแต่ผักมันไม่เห็นตัวเลยนี่ก้อยเคลียร์ออกให้หน่อยก้อย
เออ
แน่ โอ้เป็น
อืมอันนั้น
เป็นจะได้
บ่นี่อันนี้ อันนี้คือหยังนี่
นี่
นี่เบิ่ง
แต่ว่า
น้ำมันออกจากหมูใบตองก็ใหม่ยังไงเลย
บ่แม่นแต่ว่าพอเสียมันบ่แหม
โอ้ยมันจะไหม้
แหม
มันมัน
ก้อยก้อยก้อยเยอะไปแล้วก้อยก้อยเยอะไปแล้ว
มัน
เดี๋ยว
ก้อย
บ่ดิ
เอา